สวดบ่
หนึ่งสองปาด
อู้
อู้
ทั้งปูทั้งกุ้ง
ย
อุ้ยตัวใหญ่ ได้ได้ใส่นี่ลูกใส่มาให้แกะด้วยนี่มัน
หนึ่งสอง
อืม
ชึบ
โอ้
โอ้ยก็ยังมันคือเก่าสอง
มีอยู่ และ โอ
ส้วดเฮ้ยหลังนี่
มองนี้บ่เคย
งามมาก
ไปประมาณ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสาวหมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้กะพามายามมุงกุ้งคือเก่าจ้ะ กลับมาพบกันในวันที่ ยี่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้ากลับมาเป็นลำโดมลำเก่าแต่ว่าเฮายับลงมาเรื่อยๆเนาะตะกองเนาะ
แม่ครับผม
มีใส่ใบหมองไม้ก็หมองเก่าจ้ะ ตะกองมาใส่กับร้านหน่อยคำๆเมื่อวานนี้ไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่าสิโซสิมานบ่ไปกันเลยจ้า
เลยครับผม
หลังแหลงแหงมันไปจะได้ละตะกองคือบ่เห็นกุ้ง
ยินดีมีอยู่
อ้าวมีอยู่จ้าหลังแรกแหกมัน บ่ดงเดงปานใดเนาะ
หมด ห้ำห้ำหมด
ห่ำเบิดแล้วอันนี้หูออกไง
สติ๊กครับผม
กุ้งหอย ปูปลา
สมุนบ่มาบ่นี่หรือว่ามาบ่ทันฮอด
เออขาด มุงบ่ได้สอมเลยเนาะ
แม่นครับ ซ้อมแต่ว่าซ้อมเป็นบางหลังอยู่แต่ได้หูใหญ่ก็ซ้อมอยู่ไว้
อ้าวคือบ่ออกแล้วค่ะโครงไก่
ติดโครงไก่
อือ อ้าวตัวใหญ่ดี มื้อนี้บ่หนาวปานใดแต่ว่าก็เย็นอยู่ เอ้ย โอ้ยแนมเห็นท้องเพิ่นอยู่ตัวละตะกล่อง
เห็นท้องเพิ่นอยู่ แต่บ่รู้ว่าสิหลายส่ำใดเนาะ
หนึ่ง สอง ตู้ดโอ้
มีมีปลาคอกังพร้อม
แต่ปลาของกังไปฝากลูกชายหน่อยอีกแล้ว
เพิ่นเลี้ยงปลาคอกังเด้อลูกชายเพิ่นพี่น้อง เขาหลังละส่ำนี้ถือว่าโอเคพี่น้อง
จ้า
ใครก็บ่ถูกเลยเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
เขาทุกหลังเขาก็ มาหันพอได้ก้อยได้ป่นครับผม เฮ็ดกุ้งเต้นบ่ได้เด้อพี่น้องกุ้งอันนี้
ตัวใหญ่แฮะ
<laughs> บ่แม่นกุ้งฝอยเนาะ
แม่นและอีกอย่างเราก็บ่กินดิบ
แม่นครับผม
เราเน้นสุกจ้า แต่ว่าผู้เพิ่นมักแซ่บเนาะ
แม่นครับ ลุ้นกันต่อหลังต่อไปครับพี่น้อง
จ้า
เบิ่งหลังนี้เป็นจั่งใดแต่ว่าเห็นหลังเพิ่นอยู่เดะ
โอ้ จ้า อึบอึบอึบ
สิบ่สวดได้บ่
หนึ่งสอง
โอ้
อ้าว
โอ้มีอยู่หัก
มีอยู่
เพิ่นหักบ่ค่อยดิ้นปานใด
จ้าเอ้ยตัวนี้คือตัวใหญ่แดงดีครึ่งเลย อ้าวสิขึ้นจังได๋บัด
มาเลยไต่ขึ้นมาเลย
ถอดรองเท้าด้วย ได้ไปหนีจากหลังแต่ก่อน
หาหลังคือเก่า
หลัง
แต่มันเริ่มบกแล้วเนี่ยนั่นแหละได้สิพาไปใส่ทางพุ่นรอบหน้า แม่นปลาค่อกั้งก็แม่นอยู่ เบิ่งจากว่าเพิ่นน่าสิแม่นอยู่ เพิ่นหากบ่ออกสีเนาะ
แม่
ปกติจะเป็นสีส้มสีม่วง
หมดแล้ว หนึ่งสอง
เออกุ้งฝอย
<laughs> จ้ะกุ้งฝอยกุ้งกล้ามสามสี่ห้าตัวคุณน่ะตัวใหญ่แฮง
กาบ กุ้งฝอยได้หลายอยู่เนาะ
อุ้ย
ยุคหนึ่งกุ้งฝอย
จ้ะได้ล้างแล้วยุบก็เอา ให้ก็ว่าเถอะ อืม โอ้ยเหมือน แต่ว่าบ่ถือคือมือแหลกปานใดเนาะ
แม่นครับผม
มือแหลกถือกลัวอยู่จ้ะ
เดี๋ยวสิมีพี่น้องเพิ่นมาใส่อยู่นะ
อืม
ก็สิใส่ยับลงมาคือกันกับเราแหละ
โอ้ย
โอ้ยหูออกแหม
ขาดประจำตัวละหลังนี่ แล้วก็ฟังผลบ่
แม่นครับผม นี่
เป็นยังไงบ้าง
สวดบ่
หนึ่งสองปาด
โอ้
อุ้
ทั้งปูทั้งกุ้ง
ย มาแล้วมาแล้ว
อืม จังรถอายมาขึ้นน้ำแตงโมแล้วตอนนี้
อู้ห้ำเบิดเนาะ
แม่นครับผม
หลัง
มารับนาใส่ขึ้นไปถึง ก็นี่อีกเดี๋ยวใส่บอลเก่า อืมกำหนึ่งเลยหลังนี้
นี่โอ้ยกำบ่ได้ดอกใหญ่
เนบเนบมือ
กำที่ละคันบ่ปากมือ <laughs> อ่า คือคือแล้ว เออ นี่ นี่จ้ะ หาลัง พอก่อยแล้วเนาะไอ้ก่อยหนึ่งแล้วจ้ะไปลุ้นกันอีกเก่าลัง
แม่ครับผม
ไป เป็นจังไดลังนี่มาใส่คำคำ
บางหลังนี่ครับผม
มันหมันเลยเด้อ <laughs> หนึ่งสอง ชืบ อือหือบ่ปานใดเนาะ
มีอยู่ แม่นครับผม
แต่ก็ถือว่ามีอยู่จ้ะ
ผมใส่ซ้ำเพิ่นมีคนมาใส่อยู่ก่อนเฮาหนูหวานนี่เนาะ คำของมื้อก่อน
แบ่งกันกินหาอยู่หากิน ลำธารไกลๆบ้าน มีไหวก็ถือว่าดีเนาะตะของเนาะ
แม่นครับผม
ไม่ได้ไปหาไกลจ้ะ
เมื่อปลาซิวเพิ่นขึ้นมาบ่อน
อืม
เพิ่นมักบ่เข้าตุ่มเฮาเด้
โอ้
เพิ่น
เพิ่นเห็นอันนั้นเฮาลงติแล้วนะ
ปลาซิวเข้าเด้เนาะ
แม่นปลาซิวหรือปลาขาว
ปลาซิวนี่ล่ะแม่นเบิ่งท้อง
ไอ้เนี่ยบ่เห็นเห็นแต่
นี่เด้
บัดบอน
กำลังเลาะอยู่นะเพิ่น
<laughs> ไปไปเบิ่งหลังใหม่จ้ะ หนึ่งสอง
โอ้หลังนี้มีแน่อยู่
อ้าว มีอยู่จ้าหลังนี้อันนี้ กุ้งขาวกุ้งฝอยกุ้งกาบ
แล้วสองมาบาวคอนก็พยายามมาแล้วเนาะ
<laughs> บาคอนไปแต่เสาให้ พี่หน่อยว่าหันได้ตื่นแล้วไปบาคอนไปยาม
อาจจะออกแต่ตีห้าเนาะ ตอนนี้ก็ใส่ตุ่มคือกันหมดเลยครับพี่น้อง เฮ็ดก็ มีแค่ หม้องเดียว ก็ได้ไปก่อนได้ก่อน
เฮ็ดข้าวดินมีก็บ่หลาย
มีพอได้แกงเมื่อวานเราก็ได้แกงเนาะ
เอา
คือมียามาบ่
หญ้าหลากมาแต่ไสนี่
จะพยายามเครื่องใหม่ตั้งนี้เอาไว้นี่ก่อน เราสิยามไปเลย
ยามไปเลยก็ได้ หลังนี้ เป็นหลังสุดท้ายบ่ที่ใส่
แม่นครับผม
มีฟังนี่
แม่น
เออ ไปแล้วไปแล้วอ่ะเด็กก่อยก็ ถือว่าดีแล้วจ้ะ
นี่ตัวมื้อนี้มีกองไฟหลายอยู่เด้เนาะ
แม่น
ลงกันต่อครับผม
จังได้หลังนี่ เดี๋ยว
กลางนี้คือแนมบ่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลย
โอ้แต่ว่ามีอยู่
อ้าวมีอยู่เด้อพุ่นน่ะกุ้งใหญ่จ้ะ
กุ้งกาม น้ำเริ่มบกลงแน่แล้ว บกลงหลายเติบเนาะ
จ้ะ สิลง สิลงเบิดสุโต
ก็จะได้บ่มืดเนาะโอ้มันถึกน้ำ
ดินสดๆเนาะ
แม่น
สดๆจ้ะ อู้ปูแม่ ขัวตำหุงบ่แลง ใส่หัวหอยเฮาก็มี ไปลุ้นกันอีกจ้ะ หลังนี้เป็นยังไง
แนมเห็นเลยคือว่าเห็น
เป็นหลังหนึ่งตัวหนึ่งสอง
สองสามโต
อึ๊บ
โอ้
โอ้
มีอยู่
มีอยู่ตัวนี้อ่า หลังเคยมันเนาะ
แม่นมันมีฝุ่นก็เลยแนมบ่เห็น
แม่นจ้ะอู้มีแต่กุ้งใหญ่เลยแต่เกาะนี่นี่
อยู่หินเด้เนาะ
จ้ะ
เสียงเกิบ บรรยากาศก็สลับมือหนาว
มือหนาวมือ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ
ก่อนสินอนร้อน
ยาม
ดึกๆมาหนาว
ข้อยสิแจ้งนี่หนาวจนได้คำหาผ้าห่มบ่แม่น เดี๋ยวเมื่อคืนนี้เสียงฝนรินมาป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะคราวหนึ่ง
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
ก่อกันยังหน้ากระดาน
ใช่ล่ะอีกหนึ่งตัวเอาเบิดเลย
นั่นล่ะมีหลังนี้นำไปหน่อยยามหลังนี้เลย เป็นจั่งใดเบิ่งหลังนี้
ไก่กันนี่วะ ทางนี้ก็เคยมันอยู่
สิประมาณเดี๋ยวนี้ เอ้าโครงไก่คือหลุดออกข้างนอกแม่นโครงไก่บ่
โอ้
ไหนหลังหลังเคยมานี่
หนึ่งสอง
อืม
ชึบ
โอ้
โอ้ยก็ยังหมันคือเก่าพุ่นน่ะป๊าด
มีอยู่ แม่นขาดอีกบ่นี่
ฮะ
หรือไอ้เศษยังเพิ่นอันนี้ลง
จัง
เบิ่งดีๆ
ปาดกุ้งตัวนี้คือว่าตัวใหญ่แต่แดงจริงๆเลย
มันเคยมากับมาคือเก่านี่บ่ได้เนาะ
จ้า
มันอยู่หินที่นี่เพิ่นไต่เขานี่มาจาก
หินหลาย หินเป็นหินใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับผม
หมองเพิ่นอยู่
นี่ถ้าให้บกกว่านี้เรามาใส่นี่เขาคือกันถ้าใส่ทางใต้เนาะ
จ้ะ
นี่ยังใส่บ่ทันได้ครับผมน้ำเพิ่นยังแห้งอยู่
น้ำยังหลาย
แม่น
<laughs> น้ำยังแห้ง
บ่น้ำเพิ่นยังแห้งอยู่
บ่บ่น่ะ
โอ้ยตัวใหญ่
อืม
ได้ได้ใส่นี่ลูกชายมักให้แกะเดี๋ยวนี้ แกะให้กินแหน่ลูกชาย กุ้งกาบกุ้งหินครับผม
จ้า ยังอีกจากหลังตะก็
ประมาณ
สี่หลังบ่
สี่หลัง ห้าหลัง
คือแล้วคือแล้วงามแฮง
หลังนี้แนมเห็นมีแต่ตัวใหญ่ๆสิหลายบ่
ยังแล่น เลื่อนๆๆหนึ่งสอง
ปลาคอกังแล้ว โอ
ส้วดเฮ้ยหลังนี้เนาะ
หม้องนี้บ่เคย หม้องนี้บ่เคยอันนี้ปานใดเด้อพี่น้องบ่เคยได้เนาะ เขา
บ่อันบ่เคยได้ปานนี้เนาะบ่เคยเข้าปานนี้
แม่น เขาเขานิดหน่อยรอบนี้ได้หลาย
ได้เทื่อละ อันนี้เดี๋ยวเอาปลาอันนี้ออกไป
เอ้ากุ้งตัวไหนเพิ่นคือนอนนั่นจั่งซั้น
นี่ ได้ล่ะ
นี่นี่
นี่บ่ บ่ เพิ่นหลอกขาใหม่ติล่ะ
บ่ เพิ่นนอน
ตัวอ่อน
ตัวอ่อน ก็สิยับบ่อนเพิ่นอยู่เรื่อยล่ะเพิ่นก็ได้
จ้า เดี๋ยวแต่มือสิ มาพอติ
หมานคือเก่า
มานอยู่เนาะ
แม่นครับผม
พูด หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะจ้ะนำบ้านเฮานี่
ก็ไม่ได้ซื้อนะไม่ได้เนอะ
แม่น ถ้ากินหลายก็ ถ้ากินบ่อันนี้เราก็แพ็กไว้ใส่ตู้ไว้เนาะ
แม่นครับผม
ไปถ้าฝากไปให้คนกรุงเทพก็ได้จ้ะ นี่ งามมาก
ไปประมาณสามหลังครับผม
จ้ะ จะใบใหม่นะหลอกเอาออกก่อน หนึ่งสอง
โอ้
ฮะเนี่ยบ่เห็นใช่ล่ะ
กุ้งฝอย มีบ่หลาย
จ้ะ
ยุบออกเอาบ่
บ่ยุบดอกสิปล่อยออกเอาฝุ่นออกนำ มีจักตัวเหรอ
มีสองสามตัว ถ้าลุ้นกันลังต่อไปนะไม่ได้นะ
จ้ะ
ให้ไม่ได้เพิ่นเอาออกครับผมลังนี่ถือบ่หลายลังนี่
อุ้ย หมื่นหมื่นหมื่น หนึ่งสอง มีจักตัวแล้วแต่ก็ มีหน่อยนึงนี่
กระปูมีอันนี้เนาะ
ยังคือมีอันนี้สอง โอ้ย บ่คือปานใด
ถ้าสิขยับบ่อนใส่ก็ต้องเบิ่งบ่อนใหม่ล่ะบัดนี้ อันนี้มาใส่ดูเลย มันสิได้ขับรถขึ้นไปเบิ่งเทิงเนาะรอบหน้า
ว่าหลังว่าหันบ่ถือหลังนี้แฮงบ่ถือ แต่ก็ บ่เป็นหยังก็มีถือบ่ถือแน่นั่นล่ะ
ถือ ถือทุกหลังก็ บ่อันนี้หลังน้อยไม่น้อยเนาะสิให้ถือทุกหลังก็เป็นไปบ่ได้ครับผม
แล้วแต่เพิ่นสิเข้าเนาะ
แม่นครับ
ไป เบิ่งหลังสุดท้าย
อันนี้แฮ่งแนมบ่เห็นเลย
หลังสุดท้าย มีบ่เนาะ หนึ่งสอง
เอ้ามีอยู่หลังนี้
นั่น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  มีอยู่
เทิงๆเป็นจั่งใดนี่
เติมเขาต้องขามหมองนี้เพราะว่าหมองนี้เป็นเป็นวังเลิก
น้ำ แม่น ต้องขึ้นไปเทิงเนาะ
อืมเขาต้องย่างไป
เรือก็เป็นตาใส่ได้อยู่เนาะ
ได้ได้นะมองหันก็เป็นหินน่ะ
น้ำ รอบหน้าค่อยพาไปใส่พุ่นเนาะแม่น้อยเนาะ
สร้างมาอีกอยู่
นะครับพี่น้อง หาใส่ติ๊กครับผม แต่นี่เรา จะพาไปสรุปผลงานอยู่เทิงๆเนาะ
แม่นจ้ะ เอ้าคุณปู่บ่ลง
ถือว่ามาอยู่มื้อนี้เครื่องติ๊กครับผม
จ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่หมานเหมือนเดิม
ใส่งาม กระปูบ่ค่อยปานใดเด้อมื้อนี้เนาะมีแต่กุ้งเนาะ
แม่น
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้
นะ
ครับพี่น้องถ้าสรุปผลงานอยู่เทิงครับผม พี่น้องตอนนี้ก็ ยามครบหมดทุกหลังแล้วครับผม
แม่นจ้า
ก็จะได้พาพี่น้องสรุปผลงานกลับบ้านครับผม
นี่
ผลงานวันนี้ครับผม
เบิ่งผลงานมื้อนี้
เครื่องติ๊กคือเก่า
ถือว่าหมานอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ได้หลายอยู่จ้ะเอาลงไกลๆแต่ก็ เป็นไงมีไงเบิ่งนั่นล่ะอ่ะเก็บผ้าให้มันน้อยนำ กุ้งเนาะมื้อนี้หลักๆเป็นกุ้งเลยจ้ะ
แม่นครับผม
กุ้งกล้ามกุ้งหิน ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะขนาดว่า มาใส่แถบซุมื้อเนาะแม่นเฮาบ่มาใส่พี่น้องเพิ่นก็มาใส่จ้ะ ถือว่าหมานสุดยอดพอได้อยู่ได้กินคือเก่าก็สิได้พากลับบ้านจ้า ผลงานแม่น้อยพามายามมุงมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ากุ้งกามกุ้งหินก็มีปูแหน่เล็กน้อยจ้ะ พอได้อยู่ได้กินเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะ มิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่ามิวน้อยสิพาไปหาหยังสิโซสิมานี่หยังแน่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม